ตอนนี้เรามารอชุด ช่วงล่างแล้ว ช่วงล่างกับเครื่องยนต์นะฮะว่า ดูดิว่าใครจะเสร็จก่อนกัน body กับช่วงล่างเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์ก่อนว่ามันถึงขั้นตอนไหนแล้ว ถึงถึงไหนแล้ว
ถึงไหนอะประกอบช่วงล่างอยู่ตอนนี้
อ่ากรอบช่วงล่าง
ใช่ไล่ช่วงล่างอยู่
จริงๆช่วงล่างคันนี้ก็เป็นแค่ stage หนึ่งนะ
stage หนึ่งใช่
แต่ดูดิหัวท้ายทำไปทำมาเนี่ยก็ไม่แพ้ผลงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับแต่แค่ไม่ได้พ่นไม่ได้ลอกสีชัสซี
คือ อ่าไม่ได้ลอกสีเชสซีแต่ก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนมาหมดเลย
ใช่ จะเห็นเนี่ยน็อตทุกตัวที่เราเห็นไปเนี่ย
อ่า
ใหม่หมดเลย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยดูน็อตลูกหมากข้างล่างนี่ยังใหม่หมดเลย
อันนี้แน่นตับเลยนะ
แน่นเนี่ยแน่นๆเลยเนี่ย
อ่าอันนี้คือคือต้องบอกว่าอันนี้คือแน่น
ใช่
นะครับช่วงล่างแน่นๆคือต้องเป็นแบบนี้
ใช่โยกไม่ไปเลย
อ่าโยกไม่ไป แล้วก็เลี้ยวไม่คืน
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
มึงไม่ขัดเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญ
อ่า
อ่าน็อตที่จะขับดีได้ไม่ดีได้
ครับ
ก็จะเป็นพวกบูชต่างๆ
อ่า
อันเนี้ยบูชปีกนกด้านบนที่สำคัญที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนกัน
ครับ ครับ
หรือว่ามันอาจจะไม่หมดทุกจุดแต่คันนี้หมดทุกจุดคือบูชด้านบนตัวนี้มาดูดูบูชตัวนี้ก็ได้มา
อ๋อ เดี๋ยวไปดูหน่อย
กระบูชด้านบนชุด torsion bar ตัวนี้ถือว่าสำคัญมาก
อ๋อ
อ่ารถจะขับ เลื้อยไม่เลื้อยเออดังไม่ดังนี่ชุดนี้เลย
อืม เพราะว่ามันก็สำคัญอ่ะเนอะ
สำคัญจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเยอะทุกจุดเลยสปอร์ตในในไทเกอร์สปอร์ตไรเดอร์พวกนี้รถ
อ่าอ่า อ่า
torsion bar บูชจะเยอะ
อ่าบูทเยอะ
อ่าแต่ถ้าเราเปลี่ยนหมดทุกจุดมันก็หายอาการที่มันย้วยโยนได้เลย
อืม คือขับก็ไม่แพ้รถป้ายแดงแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือเหมือนยุคปีสองพันตอนนั้นใหม่ๆครั้งหนึ่ง
อ่าในยุคนั้นแล้วกันปีกนกบนปีกนกล่างมีไหมมีบูทไหม
อืม เห็นนกล่างมีบูชตัวในเหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัวเจ้าปัญหาเลยที่ว่าน็อตชอบขาดหรือว่าบูชขยับไม่ได้
อ๋อ ครับ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย
นะครับ
อ๋อชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ชุดนี้หน้าหลังตัวนี้
อ๋อชุด ชุดประกบในอ่า
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยในการตั้งศูนย์
ครับครับ
อ่าตัวนี้สำคัญมาก
อ่าควรเปลี่ยนแนะนำว่าเปลี่ยนแล้วก็ชุดชุดกระโหลกหน้าโหคันนี้
ควรเปลี่ยน อ่า
ชุดกระโหลกหน้าเนี่ยเราบิ้วให้แบบ
อ่า
ผลงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนผลงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ นี่ใหม่ๆเลยใช่ครับ
ดูดิโอ้โห
ซีลกาวใหม่ทุกอย่าง
อืม
อ่า เอาทุกตัวเราใช้เอ่อ Loctite ใส่หมด
อ่าอ่าอ่าก็
อ่า
เท่ากับว่าคือในการทำ stage เนี้ยมันก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่แตกต่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะฮะ
อาจจะมีแค่แตกต่างที่ว่าเรื่องแชสซีแหละที่บอก
อ่าเรื่องเชสซีเรื่องการปั่นแต่ก็
ครับ
ผมถือว่าเนี่ยการพ่นแบบเนี้ยคือมันก็ได้ทุกซอกทุกมุมเหมือนกันแต่แค่ไม่ได้ยกเครื่องออก
ใช่ครับแต่ความแค่เรียบเนียนความเรียบเนียนของมันอาจจะสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
อ่า อ๋อแค่นั้นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนแล้วกันเนาะในองค์ประกอบของชุดช่วงล่าง
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรกันบ้างแล้วกันนะ
ใช่ ใช่ครับ